ปวดตรงนี้เนี่ย
อ่าเป็นคริสเตียนค่ะปวด
เปลี่ยน
ปวดมานาน
โอ้ปวดมาเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย
อ่ะยกแขนขึ้นดู
ยกเนี่ยยกได้ได้
ยกได้อยู่แต่ว่าเออแต่ว่าปวด
แต่ว่ามันปวดเมื่อย
แต่มันปวดเมื่อยเอามา
ไปถึงก็เจ็บจนยกไม่ได้นะมันปวดอ่ะ
เป็นอะไรเป็นคริสเตียน
เป็นคริสเตียนก็หายแล้ว
เออเป็นคริสเตียน
เออ เนี่ยเอาพระเยซูก็มีบอกว่าให้มีปัญญาไง มีสมอง
เออ
แค่มาดูแค่คนเดียวเริ่มต่อมาแล้ว
เห็นไหม ถ้าเกิดเอาเสื่อปูก็ยาวเย็นนู่นแหละ นั่งรอคิวในคริสตจักรเลย
ไปรู้นะมาวันนั้นเห็นพระไพ่ว่าโอ้ยสุนวดให้ปวดหลังหายเลยว่ะโอ้ยเราไม่รู้
พอดีแหละ เออไม่ธรรมธรรมดานี่นะ ของของแม่เขาแผลไม่หายด้วยนะ
เนี่ยเป็น เป็นอยู่งี้เนี่ยเขาเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคอะไรไม่เป็นอะ
เออ
เป็นโรคเส้นนี่แหละ เป็นบางทีขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออก
อืม
เออพระเยซูเปลี่ยนให้แล้วเดี๋ยวก็ดีแล้ว
ถ้าเส้นดีก็คงจะได้เป็นข้าราชการ
อืม
เออถ้า ถ้าเป็นก๋วยจั๊บได้เป็นข้าราชการ โอ้ยเราใหญ่กว่านั้น
อาจจะได้เป็นครู ได้ได้เส้นดี
อืม
โอ้มือมือมันไม่แข็งแต่เขาแข็งนะเนี่ยเวลานวดรู้ว่าแข็งเนาะ
ให้มือดูนิ่มๆแต่เวลานวดมันจะว่าแถว
ใช่เออ
เออเออพอรู้ว่าครูเข้าแถวเลย
จับเหมือนจะไม่เจ็บเหมือนทำยังไงไม่รู้
มันทำเล่นเนาะ มันทำเล่นเลย
นิ้วมือก็เลยน้อยแต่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 
เอาขยับดูค่ะ
เนี่ยการเป็นครูดีอย่างนี้แหละ ต้องมีระเบียบนะ
เบาไหม
อืม เอาเอาแขนลงอ่ายกขึ้น นั่นแหละยกขึ้นยกลง
ลง ขึ้น ลง อ่ะขยับดู
เออ
อ่า
ตอนแรกหมุนไม่ได้เลย
มันเป็น หมุนไม่ได้แล้วมันเจ็บเนาะ
เอาหายแล้วเนาะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าหายแล้วกี่นาทีเนี่ย สองสามนาทีพอสามไม่พอสามนาทีเลย เอาโอเค
เออ